สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับสู่ช่อง Tarot underscore min ห้าหกเก้า กันนะคะทุกคนวันนี้ค่ะเรามาในหัวข้อ Random Clip กันนะ เราใช้ไพ่นะคะ ตรีโลกาพยากรณ์กันนะคะทุกคน เรามาดูกันค่ะข้อความจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ถึงคุณนะคะ เป็นข้อความ Random นะคะทุกคนสำหรับคนที่มาเจอคลิปนี้นะคะ ใบแรกที่คุณได้นะคะ ท้าวกุเวรนะคะ หรือว่าองค์ท้าวเวสสุวรรณนั่นเองนะคะ ช่วงนี้นะไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ย คุณจะได้รับการปกป้องคุ้มครอง ไม่ว่าจากผู้ใหญ่ที่ทำงานหรือว่าเออผู้ใหญ่ที่บ้านของคุณนะคะ คุณจะเป็น ไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็แล้วแต่คุณมักที่จะอยู่รอดปลอดภัย เมื่อคุณประสบอุบัติเหตุใดๆก็แล้วแต่คุณจะ สมมุติว่าคุณจะเกิดเหตุใหญ่ คุณจะกลายเป็นเหตุเล็กน้อยทันที หรือว่าคุณจะเกิดเหตุเล็กน้อย ก็คือคุณจะไม่ประสบเหตุเพศภัยอะไรใดๆเลยนะคะ คุณจะได้รับความคุ้มครองอย่างแน่นอน บางคนถ้าเกิดว่าใครที่นับถือองค์ท้าวเวสสุวรรณเนี่ยที่มาเจอในน้องคลิปนี้ก็เป็นไปได้ว่าคุณอาจจะบูชาท่านอยู่แล้ว แล้วท่านจะบอกว่าท่านคอยดูแลปกปักรักษาคุ้มครองคุณนะคะ อย่าลืมในเรื่องของการรักษาศีลนะคะ เนาะ รักษาซึ่งความดีนะคะทุกคน ไพ่ใบต่อไปค่ะ คุณได้อสูรถูกหลอกเนาะ ในเรื่องของการที่ช่วงนี้ให้คุณอาจจะต้องระวังในเรื่องของการที่คุณอาจจะโดนหลอกใช้หรือว่า เออ คุณ คุณกับเขาอาจจะมีเป้าหมายเดียวกัน แต่ว่าอีกฝั่งหนึ่งเขาอาจจะมีความ ลูกเล่นลูกหลอก หรือว่ามีความฉลาดแกมโกงมากกว่าคุณ หรือว่ามีคนที่มีไหวพริบมากกว่าคุณ ถ้าเกิดว่าคุณ โดนชักจูง หรือว่าโดนหลอก หลอกใช้อะไรเงี้ย ให้แบบเจ็บแทน หรือว่าโดนอะไรบางอย่างแทน อันนี้คืออสูรเนี่ยจะโดนพิษของพญานาคใช่ไหมคะ เวลากวนเกษียณสมุทรที่จะได้มาซึ่งน้ำอมฤตอะค่ะ นะคะ สรุปเขาก็ไม่ได้ทั้งน้ำอมฤต แล้วก็ โดนทางพิษด้วยนะคะ กลายเป็นว่าเสียทั้งสองอันเลยนะคะ ให้ระวังในเรื่องของการโดนหลอกใช้ให้ดีนะคะ หรือว่าอีกในหนึ่งนะ ถ้าเกิดว่าคุณ คุณเป็นอีกฝั่งหนึ่งก็คือคุณจะได้ คุณเป็นคนที่แบบมีความฉลาดมากๆนะคะ รู้จักเทคนิคการใช้คน รู้ว่า คนเนี้ยควรใช้ให้ทำอะไร ประมาณนั้นนะคะ ต่อไปค่ะ นิพพาน โอ้ ไพ่ใบนี้แม่หมอไม่เคยได้เลยนะ ไพ่ใบนี้ เห็นแจ้ง ช่วงนี้คุณบางคนอาจจะอยู่บนโลกนี้นาน แล้วคุณผ่านประสบการณ์อะไรบางอย่างที่มันค่อนข้างที่จะทำให้คุณเห็นถึงสัจธรรมข้อที่แท้จริงของโลกมนุษย์ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเกิดแจเกิดแก่เจ็บตาย ในเรื่องของการที่ไม่มีอะไรอยู่ยั้งยืนยง สมบัติที่ได้มาก็ไม่ใช่ว่าคุณจะใช้มันได้ไปจนถึงโลกหน้าอะไรเงี้ย คุณอาจจะไม่ค่อยยึดติดในเรื่องของวัตถุแล้ว บางคนอาจจะ ใช้ชีวิตเป็นอยู่อย่างพอเพียง พอกินพอใช้นะคะ อาศัยในเรื่องของปัจจัย ปัจจัยสี่ก็ได้นะคะ ไม่ ไม่ยุ่งเกี่ยวกับพวกโลกภายนอกเยอะ ไม่ค่อยชอบสุงสิงกับใคร ชอบที่จะอยู่สันโดษ ชอบปฏิบัติอะไรอย่างงี้ก็ได้นะ คุณเป็น เป็นจิตที่บริสุทธิ์มากๆแล้ว หรือว่าบางคนช่วงนี้คุณจะได้รับการตื่นรู้อะไรบางอย่าง แล้วคุณจะได้ผ่านประสบการณ์ของคุณ คุณจะรู้ว่าอะไรที่มันเป็น เป็นของจริงอะทุกคน มันไม่ใช่แบบของหลอกในโลก ทรี ดี นี้ที่อะไรบางอย่างที่มันเป็นเรื่องที่แบบ เขาเรียกว่าเป็น เป็นของที่มายั่ว ยั่วความ ความอยากได้อยากมีอะไรเงี้ยนะคะ คุณจะรู้เลยทุกคน คุณจะรู้แจ้ง คุณจะเห็นแจ้ง แล้วคุณจะวางเฉยได้ รู้ คุณจะรู้จิตของตนว่าตอนเนี้ยคุณคิดอะไรอยู่ คุณจะดับความทุกข์นั้นได้อย่างไรอะไรเงี้ยนะคะ ต่อไปนรสิงห์อวตารค่ะ คุณ คุณเป็นคนที่เรียกได้ว่ามีอำนาจบารมีมากๆ มีกำลังวังชาที่ดี มีอำนาจ มีความแบบ เมื่อ เมื่อเจอใครก็ได้ที่เขาเดือดร้อนอะไรเงี้ย คุณพร้อมที่จะช่วยเหลือนะคะ คุณสามารถกำปราบบริวารหรือว่าปัญหาอะไรบางอย่างที่มันเข้ามาหาคุณได้ในช่วงนี้ได้เป็นอย่างดี ก็คือปัญหาคุณจะแบบนิ่งสนิทจะโดนกวาดให้หมดไปเลยนะคะทุกคน เนาะ เปิดใจแนะนำคือเปิดใจ ช่วงนี้เป็นไปได้นะ ไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็แล้วแต่ เนาะ คุณ คุณอาจจะโดน นรสิงห์นี่คือจริงๆแล้วนี่เป็นอวตารของพระนารายณ์เนาะ อืม เปิดใจนี้แม่หมอไม่แน่ใจว่ามันหมายถึงอะไร มันอาจจะหมายถึงว่าช่วงนี้ถ้าเกิดว่าคุณเจอปัญหาอุปสรรคใดๆก็แล้วแต่คุณลองเปิดใจให้คนอื่นเข้ามาช่วยเหลือไหม หรือว่าคุณจะลองเปิดใจแก้ปัญหาไปในอีกทิศทางหนึ่งไหม หรือว่าคุณลองเปิดใจที่จะไม่ ไม่ใช้ในเรื่องของกำลังดีไหม ใช้ในเรื่องของสติปัญญาอะไรอย่างนี้ดีไหม อะไรเงี้ย ก็เป็นไปได้นะทุกคน เนาะ ต่อไปพระแม่รัศมีว้าวนะคะ ในเรื่องของการเงินการทองในเรื่องของความสวยงาม บางคนถ้าเกิดว่าใครที่บูชาองค์พระแม่รัศมีอยู่แล้วนะคะ ให้ช่วงนี้คุณอาจจะได้แบบซึ่งโชคลาภเนาะ บูชาด้วยดอกบัวสีชมพูก็ได้ หรือว่าของสีชมพูต่างๆค่ะ ถ้าเกิดว่าคุณรักท่านด้วยใจจริงด้วยจิตที่ เออ รักท่านจริงๆอะไรเงี้ย แม่หมอคิดว่าคุณจะสามารถที่จะ manifest หรือว่าขอพรสิ่งต่างๆได้ แล้วคุณจะได้มาซึ่งสิ่งนั้นจริงๆนะคะ เนาะ ถ้าเกิดว่าใครที่ไปขอพรพระแม่ลักษมีในช่วงนี้ก็เป็นไปได้ว่าคุณอาจจะได้รับพรนั้นนะคะ คุณอาจจะมีโชคลาภเข้ามา ใครที่ทำในเรื่องของร้านเสริมสวย ในเรื่องของร้านขายเครื่องประดับ ร้านขายเสื้อผ้า ร้านขายเครื่องสำอาง ร้านทำเล็บ ร้านสักคิ้ว ร้านสักก็ได้ทั่วไปที่มันให้เกิดความสวยงามทุกคน ช่วงนี้คุณอาจจะมีลูกค้ามาหาคุณมากเป็นพิเศษก็ได้ คุณอาจจะมีชื่อเสียงมากขึ้นนะคะ อาฬวกยักษ์ อืม ใครก็ตามที่บาดหมางใจกับคุณไปที่เคยทะเลาะหรือว่าเบาะแว้งอะไรไปนะคะ เร็วๆนี้เขาอาจจะกลับมาขอขมาคุณหรือว่ากลับมาขอโทษคุณกลับมาขอคืนดีกับคุณก็ได้นะคะ มันเพราะมันคือว่ากลับใจเนาะ อันนี้เป็นพระพุทธเจ้าแล้วก็อันนี้เป็นอสูร เหมือนเขาจะยกลูกหรือว่าอะไรบางอย่าง ของมีค่าให้กับพระพุทธเจ้านะคะ ได้รับให้อภัย ถ้าเกิดว่าใครที่เขาเคยมีปัญหากับคุณแล้วเขาทำให้คุณเจ็บช้ำน้ำใจนะคะ ก็เป็นไปได้ว่าไพ่ใบนี้เขาอาจจะบอกคุณว่าให้คุณให้อภัยกับเขาศัตรูคนนั้น หรือว่าให้อภัยกับตัวคุณเองในความผิดพลาดอะไรบางอย่างที่คุณเคยทำแล้วมันเกิดขึ้น อะไรบางอย่างที่คุณทำพลาดไปแล้ว ให้คุณให้อภัยตัวเอง อภัยคนรอบข้าง อภัยให้กับผู้อื่น อภัยให้กับศัตรูของคุณนะคะ และหมอคิดว่าคุณจะได้รับสิ่งที่ดี คุณจะได้รับพรที่ดีนะคะ เนาะ หรือว่าตัวคุณที่อาจจะเคยหลงผิดไปนะคะ เร็วๆนี้คุณจะได้พบทางแสงสว่างในชีวิตนะคะ คุณจะกลับตัวกลับใจได้นะคะ จงอภัยให้ตัวเองและผู้อื่น พระพุทธค่ะ อันนี้เป็น เอ่อ พระอินทร์เนาะ ใช่ไหม พระอินทร์ทรงช้างเอราวัณ หรือเปล่า หรือเป็นพระพุทธไปเลย ถ้าเป็นพระพุทธไปเลยก็คือในเรื่องของการที่บางคนอาจจะทำในสายงานของงานที่ต้องใช้คำพูดคำจา บางคนเป็นครูบาอาจารย์ บางคนเป็นโค้ช บางคนเป็นคนที่คอยชี้นำสั่งสอนและชี้แนะแนวทางผู้อื่นนะคะ ในเรื่องของความคิดอะไรเงี้ย คุณเป็นคนที่แบบคิดแล้วก็สามารถที่จะชักจูงคนอื่นให้คิดตามคุณได้นะคะ เพราะมันมีขอช้างเห็นไหมคะ ในเรื่องของการสื่อสารช่วงนี้ การเจรจาของคุณจะเป็นไปในทิศทางที่ดีเนาะ ถ้าเกิดว่าคุณพูดไปในทิศทางที่ดีนะคะ คุณก็จะได้ผลลัพธ์ในทิศทางที่ดี แต่ถ้าเกิดว่าคุณพูดในทิศทางที่ไป ทำร้ายคนอื่นหรือว่าว่าร้ายคนอื่นป้ายสีคนอื่นหรือว่าทำให้คนอื่นเขาเกิดความเดือดเนื้อร้อนใจนั่นแหละมันก็จะเป็นทำให้คุณรู้สึก วุ่นวายใจเช่นเดียวกันเนาะพูดในทิศทางที่ดีนะทุกคนนะพระกาฬนะคะใครที่ ชอบไปไหว้ศาลหลักเมืองเนาะหรือว่าคุณไม่เคยไปไหว้ศาลหลักเมืองเลยไม่ว่าจะเป็นศาลหลักเมืองบ้านของคุณที่คุณอยู่หรือว่าเป็นศาลหลักเมืองกรุงเทพก็ได้นะคะคุณลองไปไหว้สักครั้งหนึ่งนะแล้วแม่หมอคิดว่า มันจะกลับร้ายกลายดีอ่ะทุกคนมันจะเป็นการแนะนำตัวเป็นการนำพาดวงชะตาของคุณให้ไปสู่ในทิศทางที่ดีขึ้นหรือว่าไปบอกกล่าวเจ้าที่เจ้าทางว่าคุณมาที่นี่คุณอยู่ที่นี่ ทำอะไรนะคะคุณประกอบอาชีพอะไรคุณอยาก ให้เงินทองไหลมาเทมาในรูปแบบไหนอะไรอย่างเงี้ย นะคะ บางคนอันนี้เป็นสื่อของโลกอีกโลกหนึ่งก็ได้นะในเรื่องของการรับวิญญาณอะไรเงี้ยก็เป็นไปได้ว่าช่วงเนี้ย มันจะมีการปรับเปลี่ยนอะไรบางอย่าง อารมณ์เหมือนไพ่เดทนะทุกคนให้อารมณ์กับแม่หมอแบบนั้นก็คือมันอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงในด้านของพลังงานในด้านของมุมมองในการของใช้ในด้านของการใช้ชีวิตบางคนอาจจะมีการโยกย้ายที่อยู่ใหม่หรือว่าบางคนอาจจะมีการ เออเหมือนว่าคุณเปลี่ยนจากคนที่แบบทุกข์มากๆแบบว่าทุกข์จนไม่รู้จะพึ่งพาใครแล้วอย่างเงี้ยจนมันถึงจุดสุดแล้วคุณเจอแสงสว่างขึ้นมาเป็นดวงไฟดวงหนึ่งและดวงไฟดวงนั้นน่ะมันจะนำพาคุณไปสู่ทิศทางใหม่ๆการเปลี่ยนแปลงใหม่ๆเหมือนคุณได้เกิดใหม่อะไรเงี้ยก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันนะคะหมดเวลากับช่วงเวลาทุกเวลาเก่าๆเวลาที่ มัน มันไม่เอื้ออำนวยให้กับคุณแล้วอะค่ะมันจะได้ช่วงเวลาใหม่การเปลี่ยนแปลงใหม่ๆนะคะ เดี๋ยวแม่หมอให้อีกใบหนึ่ง จริงๆโนเขามาเป็นเป็นการสื่อถึงโลกวิญญาณด้วยก็ได้นะแม่หมอคิดว่าบางทีคุณอาจจะมีเซนส์ในเรื่องของโลกหลังความตายก็ได้บางคนอาจจะเห็นในเรื่องของวิญญาณได้กลิ่นได้ยินเสียงเห็นเงาแวบๆอะไรในช่วงนี้ก็เป็นไปได้นะคะ ใบสุดท้ายแล้วกันนะทุกคนนะ ทศกัณฐ์ชิงกรุง ในเรื่องของการที่คุณจะได้เจอกับคู่ปรับหรือว่าศัตรูที่ มุ่งหวังในจุดเดียวกันแล้วคราวนี้ เหมือนกับว่า คุณจะต้องมีเล่ห์เหลี่ยมบริวารคุณจะต้องให้การช่วยเหลือคุณด้วยนะคะในเรื่องของการที่บางทีเนี่ยคุณคุณอาจจะโดน โดน ศัตรูคุณเนี่ยโจมตีหรือว่า ทำให้คุณเสียหลักแล้วบางทีคุณเก้าอี้ที่คุณนั่งอยู่อะไรเงี้ยอาจจะเสียขาไปเลยก็ได้นะคะ เนาะ คุณจะต้องมีการตั้งรับวางแผนตั้งรับให้ดีนะคะ อะไรบางอย่างที่คุณสามารถที่จะเจรจาได้ก็เจรจานะคะทุกคน บางทีการการไฟท์การการปะทะกันตรงๆอะไรเงี้ย มันจะทำให้เกิดความเสียหาย คุณลองใช้วิธีการ เอ่อ ตะล่อมไหม ใช้วิธีการยื่นข้อเสนอไหม การเจรจาไหมนะคะ ประมาณนี้นะทุกคน ใต้สำรับนะคะ แม่หมอให้ดูใต้สำรับ ห่วงเสน่หา อันนี้เป็นหนุมานกับนาง สุพรรณมัจฉา ใช่ไหม แม่หมอพูดถูกไหม ไม่แน่ใจเนาะ คือเขาเกี่ยวกันนะคะ ในเรื่องของการที่บางทีช่วงนี้คุณอาจจะเจอกับเนื้อคู่หรือว่าคนที่คุณคุยแล้วมันถูกใจ เห็นปุ๊บคุณรู้สึกว่าคนเนี้ยใช่เลยถูกชะตามากๆ ก็มีสิทธิ์ที่คุณจะได้แบบสานต่อความสัมพันธ์หรือว่าระวังในเรื่องของแบบความรักที่แบบว่ามันมันติดไฟง่ายอะไรเงี้ยทุกคนให้ระวังเนาะ พระวรุณ หลั่งไหลแปลสภาพสัตว์จริง ในเรื่องของพญานาคเนาะ ในเรื่องของความสายน้ำธาตุน้ำอะไรเงี้ย ในในเรื่องของความอ่อนไหว ในเรื่องของการที่ เอ่อ อะไรบางอย่างเนี่ย หลั่งไหลใช่ไหม หลั่งไหลเนี่ยแม่หมออาจจะนึกถึงในเรื่องของความคิดก็ได้ ในเรื่องของการใช้ชีวิตก็ได้ ช่วงนี้ชีวิตของคุณอะจะไม่ได้อยู่กับที่หรอก จะแบบมีทำนู่นทำนี่ไปเรื่อยๆนะคะ หรือว่าบางคนเป็นในเรื่องของความคิด ช่วงนี้คุณจะมีความคิดที่แบบว่า คิด คิดตาม คิดไปเรื่อยอะไรเงี้ย ก็เป็นไปได้ หรือว่าช่วงนี้นะคะ คุณบางคนถ้าเกิดว่าใครนับถือในสายพญานาคสีเขียว พ่อปู่ศรีสุโธ แม่ย่าศรีปทุมมานะคะ ในตระกูล เอ่อ สีเขียวทั้งหลายนะทุกคน ใครที่ไปสัญญาหรือว่าไปบนบานอะไรไว้กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์โดยเฉพาะในสายของพญานาคให้คุณไปแก้บนด้วยนะทุกคนนะ เนาะ อย่าผิดสัญญากับท่านเวลาคุณไปสัญญาหรือว่าไปขอพรสาบานอะไรบางอย่างกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่าคุณไปบนบานท่านน่ะ คุณอย่าลืมนะที่จะไปแก้นะทุกคนนะ อันนี้เป็นพระศิวะนะคะทุกคนในเรื่องที่ช่วงนี้คุณอาจจะต้องมีการทำสมาธิหรือว่ามีการปลีกวิเวกนะคะ ช่วงนี้คุณอาจจะรู้สึกว่าคุณไม่อยากออกไปไหน คุณอยากอยู่ในที่เงียบๆนะคะ สันโดษนะคะ แล้วก็คุณบางคนเนี่ยอาจจะทำในเรื่องของการถือศีลกินเจด้วยก็ได้ บางคนช่วงนี้คุณอาจจะเข้าวัดปฏิบัติธรรมหรือว่าปฏิบัติธรรมอยู่ในบ้านของคุณก็ได้นะคะ เนาะ แล้วแม่หมอคิดว่าคุณจะมีพลังมากขึ้นจากการที่คุณจะได้ทำสมาธิอะทุกคนอะในการปฏิบัติของคุณนะคะ ช่วงนี้จะมันจะทำอาจจะทำให้คุณแบบมีแสงรัศมีออกมาก็ได้ มีออร่าสีขาวออกมาก็ได้อะ เนาะแล้วมันจะทำให้คุณก้าวพ้นอุปสรรคต่างๆได้ค่ะ ยิ่งถ้าเกิดว่าใครที่นับถือองค์พ่อศิวะเนี่ยเรียกได้ว่าช่วงเนี้ยคุณคุณจะได้รับพรจากท่านนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณแบบทำสมาธิถึงแล้วก็แบบมีจิตที่นิ่งพออะไรเงี้ยไม่ว่าคุณจะขอพรอะไรก็แล้วแต่ในเกี่ยวกับในเรื่องของการขจัดอุปสรรคความความสำเร็จอะไรบางอย่างเนี่ยก็มีสิทธิ์ที่คุณจะได้นะคะทุกคนเนาะขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ ที่มาเจอ random คลิปนี้นะคะ ทุกคนไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ ถ้าเกิดว่าใครที่สนใจการดูดวงส่วนตัวนะคะ สามารถทักเข้ามาได้เลยด้วยคน ยินดีมากๆเลยค่ะ คลิปนี้ลาไปแล้ว สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ